สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม พับจี พับจี เราไปดูตอนเริ่มเกมกันเลย โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ เราจะรอให้เพื่อนลงนะคะเดี๋ยวไปตอนที่เก็บของกันเลยนะคะ หลอนลงทั่วสงขาซาลี หาปืนหาปืนหาปืน ด้วยยาแก้ปวด ปืน ปืนแบบนี้เก็บไว้ในก่อน จริงๆอุ้ยของดีของดี เอาปืนทิ้งเอาปืนเล็กทิ้ง ตัวเล็กอ๋อ เข็มฉีดยาอุ้ยลูกซองของโปรดของโปรด เก็บเงินเก็บเงินปืนแล้วแล้ว ดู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  ตอนนี้เราไม่เจอศัตรู ตอนนี้เราไม่เจอศัตรูเลยนะทุกคน เพื่อนยิงไปหลายตัวบอกไม่เจอโอ้โห very good เราไม่เจอศัตรูเลยนะทุกคน เดี๋ยวชิวๆตอนนี้ก็เหลือประมาณ หกสิบเก้าคนนะแล้วผมก็แค่แค่ตัวเดียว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  เอาละทุกคนตอนนี้เราเจอศัตรูแล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เราเจอแล้ว มันเจอมันแตกยัง โอ้เย่ เอาละตอนนี้เราเจอบ้านคน เราผมท้าไปได้ตัวเดียวเองนะ โอ้อะไร ปรารถนาว่าจะมีคนสักคนไม่เล่นแค่ ฉันไม่เป็นคนบาปดูเลือดสดไม่ลงด้วย เดี๋ยวจ้าโบ เร็วทุกคน ทุกคน หลังจากที่เราเล่นลอดจากเลสโซนเราก็มาเจอบ้านที่ เพื่อนเราอยู่ ตรงนี้มีของที่เพื่อนเราเข้าทุกคน เกลือ ตอนนี้เราต้องเข้าวงกันนะครับทุกคนวงเร็วมากเลยตอนนี้ ตอนนี้เพื่อนได้ชวนเราออกวงนะฮะ เยอะเยอะเยอะเร็วตอนนี้ตอนนี้โอ้ไม่ไม่ไม่ วงไกลมากเลยค่ะทุกคนทุกคนคิดว่า